สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวบอท Origin นะครับ ของ Rohan ไทยเรานี่เองนะครับ บอทตัวนี้นะครับได้พัฒนาโดยคนไทยนี่เองนะครับ วันนี้ก็ถือว่ามีเวลานะครับ ก็จะมารีวิวการใช้งานให้ดูนะครับว่า วิธีการเซตนะครับ วิธีการใช้งานยังไงนะครับ จากที่ผ่าน closed beta มาแล้วเนี่ยนะครับ ตัวเวอร์ชันแรกของเราได้ออกไปแล้วให้ได้ทดสอบกัน ก็ขอบคุณนะครับที่มีคนที่ร่วมทดสอบนะครับ ได้ส่ง ข้อมูลนะครับ บางอย่างนะครับ เกี่ยวกับ การพบบั๊กนะครับ หรือว่าปัญหาการใช้งานต่างๆนะครับ ดังนั้นผมก็เลยมีโอกาสได้ทำเวอร์ชัน2นะครับ มาให้ลองทดลองกันนะครับ เปิดโปรแกรมนะครับ เวอร์ชัน2นะครับ ตอนนี้หน้าตาก็จะเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ผมอยากจะให้ ดูคู่มือการใช้งานก่อนนะครับ ด้วยตัวโปรแกรมมันเองเนี่ย ก็จะมีบอกอยู่แล้วนะครับ ในคู่มือตรงนี้นะครับ ก็จะบอกถึงวัตถุประสงค์ที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับ เพื่ออะไรนะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานนะครับ อย่างย่อนะครับกรุณาอ่านให้ละเอียดนะครับ ส่วนคำถามที่ถามว่า บอทตัวนี้สามารถพับจอได้ไหมนะครับ อันนี้ผมขอตอบไปก่อนนะครับว่าณขณะนี้นะครับ ยังพัฒนา ให้มันพับจอยังทำอยู่นะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยยังทำไม่ได้นะครับ แต่ถามว่าอนาคตมีไหม เราก็ยังยืนยันอยู่นะครับ ว่าเรากำลังพัฒนาอยู่นะครับ โอเคเนาะ โอเค อันดับแรกนะครับ ผมเริ่มใหม่ดีกว่า สมมุติเรามีหน้าจอเกมนะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์อินเตอร์นะครับ เราเปิดบอทขึ้นมานะครับ อ่านคู่มือตึ๊ดๆๆเรียบร้อยนะครับ สังเกตว่าหน้าต่างเกมมันถูกย้ายไป ที่ระบุไว้นะครับ เพื่อเตรียมพร้อมในการใช้งานนั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูรีวิวนะครับ ตัวบอทตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเลือดนะครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับมานานะครับ กดติ๊ก คือใช้งานนะครับ ปรับเปอร์เซ็นต์นะครับ บางคน กดแล้วไม่กดเลือด เพราะว่าไม่ได้วางขวดยาไว้ที่เบอร์0หรือว่าเบอร์10นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับมานา วิธีการ set skill นะครับ เราก็ ปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับ สมมุติว่าผมจะใช้ skill 1 2 3 3 อันก็พอ ผมใช้ skill เดียวแล้วกัน skill แรก นอกนั้นผมไม่ใช้ ผมปรับเป็น x ทั้งหมด x คืออะไร x คือเราไม่ได้ใช้นั่นเองนะครับ skill buff นะครับ เอาไหม skill buff นะครับ เราอยู่ที่เบอร์ 5 6 7 นั่นเอง ก็ปรับเป็น 5 6 7 สำหรับเวอร์ชัน2 นี้เราเพิ่มฟังก์ชันตรงนี้ให้นะครับ กรณีที่ skill มันเยอะมากนะครับ เราต้องการวาง buff ไว้ข้างบน เราก็สามารถกด บอกมันว่าเฮ้ย buff เราเนี่ยอยู่ที่ ช่อง shift 2นะ อนาคตอาจจะมี shift 3 shift 4หรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ แต่ณขณะนี้เราพัฒนาให้ มี shift 2ไปก่อนนะครับ ตัวเลือกเสริมครับ นะครับ ใช้เลือดหรือ skill นะครับ heal ที่เราเซตเอาไว้ทุกครั้งก่อนเริ่มโจมตีตัวก่อนเริ่ม โจมตีตัวใหม่คืออะไรนะครับ ทุกครั้งที่เรามีการ ฆ่า monster เสร็จแล้วก่อนจะขึ้นตัวใหม่นะครับ ฟังก์ชันนี้จะทำงานก็อาจจะกดเลือดเข้าไป หรือใครที่มี skill heal group heal เป็นพระนะครับโจมตีด้วย พร้อม heal ด้วยก็ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่นะครับ อันต่อไปปิดการใช้งาน buff skill นะครับ กรณีเราหยุดทำงานชั่วคราวแน่นอนครับบางทีเนี่ยเรามีการใช้งาน bot ไปแล้วเนี่ย เราอาจจะต้องทำการเซตใหม่เพื่อปรับเปลี่ยน skill เราหยุดทำงานถ้าเป็นเวอร์ชันแรกนะครับ ทุกครั้งที่เราหยุดแล้วเรากดเริ่ม buff จะต้อง buff ใหม่ตลอดนะครับแต่นี้เราสามารถที่จะเซตได้ว่าถ้าเราหยุดชั่วคราว แล้วเรามี buff อยู่เราไม่จำเป็นต้องเซตนะครับ อันต่อไปครับใช้งานฟังก์ชันเก็บของซึ่งแน่นอนครับเวอร์ชันแรก ไม่เก็บเลยนะครับ ซึ่งผมเองก็ ไม่มั่นใจว่าทำไมนะครับถึงไม่เก็บแต่เวอร์ชันนี้ได้ถูกแก้ไขเรียบร้อยนะครับให้มันเก็บ ของได้นะครับ และเมื่อของเต็มนะครับ ก็พยายามเก็บเงินอยู่นะครับ แล้วก็สามารถตี monster ได้ตามปกตินะครับ แต่สังเกตว่าเวอร์ชัน2 ตัว ฟังก์ชันค้นหา monster นะครับแบบรวดเร็วได้ถูกถอดออกไปแล้วนะครับ แต่จะไปอยู่ข้างล่างแทนนะครับ เราสามารถที่จะปรับ delay ได้นะครับในการค้นหา monster ตายค้นหาทันทีเลยไหมนะครับหรือจะค้นหาหลังจาก2วิ3วิ4วิ5วิทำไมต้องมี2วิ3วิ4วิหรือว่า5วิเพราะอะไร บางครั้งเราสู้กับ monster ค่อนข้างที่จะเก่ง นะครับ อย่าง Rohan Origin ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ monster ถ้าของเราไม่ถึง แน่นอนเราต้องรอเวลาให้มันรีเลือดเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเรารอแป๊บเดียวครับ เลือดเราก็เต็มละถูกไหมครับ เราก็อาจทิ้งหน่วงเวลาสัก2วิ3วิหรือ4วินะครับ แล้วแต่เรานะครับ เพื่อที่จะทำการโจมตีตัวต่อไปให้เลือดเราเด้งขึ้นหรือ mana เราเด้งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วตัวไม่ล็อกมอนล่ะมีเพื่ออะไรนะครับ กรณีที่มีผู้เล่นถามมาว่าแล้วถ้าเกิดว่า ผมเป็นพระ ผมไม่ต้องการตี monster ผมต้องการให้แค่ heal กลุ่มเฉยๆออก skill buff เฉยๆได้ไหม นะครับ จริงๆเรากำลังพัฒนาตัวเวอร์ชันปาร์ตี้อยู่นะครับ ต้องขอบอกไว้เลยว่าเรากำลังพัฒนาเวอร์ชันปาร์ตี้อยู่เดี๋ยวบอกแอบนิดนึงแล้วกันแอบนิดนึงว่า เวอร์ชันปาร์ตี้เนี่ยนะครับจะค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์พอสมควร มีการตายแล้วชุบคำนวณเลือดของปาร์ตี้ นะครับ แต่นี้เรายังอยู่ในขั้นตอนพัฒนานะครับ แต่ถามว่าตอนนี้ทำได้ไหม เราก็ใส่ฟังก์ชันนี้ให้ก็คือไม่ล็อก monster ก็ set skill heal ไปปกติ แล้วก็ไม่ล็อก monster มันก็เลยอยู่กับเฉยๆ แล้วก็กด skill เฉยๆ ทั้ง buff ทั้ง heal กลุ่มนะครับ ก็แล้วแต่เอาไป apply เอานะครับ ว่าต้องการเล่นแบบไหน นะครับ delay buff นะครับ อันนี้ก็ถูกเพิ่มขึ้นมานะครับ ไม่ buff เลยนะครับ หรือจะ buff ทุกๆ 30 นาที หรือจะ buff ทุกๆ 60 นาที นะครับ วิธีการเซตก็ค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรนะครับ โอเค คราวนี้ เมื่อเราเซตพร้อมเรียบร้อยนะครับ เซตเรียบร้อยนะครับ ตำแหน่งโอเคทุกอย่าง เรากดเริ่มทำงานครับ สังเกตนะครับว่า มันทำการที่จะ โจมตี monster เดี๋ยวผมปรับ monster แป๊บหนึ่งครับ เป็นค้นหาทันทีแล้วกันเนาะ โอเค มันก็ทำการโจมตีให้นะครับ พอตายปั๊บนะครับ ก็จะเข้าสู่โหมดการค้นหาทันทีเลยนะครับ ถ้าอยากจะหยุดบอทชั่วคราวนะครับ เราก็ กดปุ่ม Shift ที่คีย์บอร์ดเราค้างไว้นะครับ แค่นี้เองนะครับ สังเกตว่ามันก็หยุดทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือหยุดชั่วคราวนะครับ ผมจะเพิ่มคำสั่งในการเก็บของเข้ามา ปิดการใช้งาน buff เพราะเรา buff ไปแล้วนะครับ เพิ่ม skill เข้ามาในการยิงเบอร์2นะครับ โอเคทำงานต่อครับ มันจะเริ่มเก็บของนะครับ แล้วก็ทำการโจมตี monster ไปด้วยนะครับ เวอร์ชัน2นะครับ มันจะให้ความสำคัญกับ monster ก่อนนะครับ ถ้ามี monster ที่มันโจมตี หรือ monster ที่เข้าใกล้เรา มันจะทำการโจมตีก่อนนะครับ แล้วค่อยเก็บ นะครับ บอทของเรานะครับ ตอนนี้มีคนถามว่าแล้วมันจะต่างกับบอทหนังสือยังไงนะครับ ผมขอบอกจุดเสียก่อนนะครับ ณ เวอร์ชันนี้ บอทตัวนี้ยังไม่สามารถพับจอได้นะครับ ส่วนบอทหนังสือ ที่ทาง Rohan Origin เอามาแจกในกิจกรรมนะครับ อาจจะขายหรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับ หรือจะเอามาแจกกิจกรรมอีกหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่บอทของเขาสามารถพับหน้าจอได้นะครับ ส่วนจุดเด่นบอทของผม นะครับ ตัวนี้สมมุติว่าเราไปปล่อยนะครับ แล้วเรามีการ สู้กับ monster นะครับ หรือว่าเราโดนผู้เล่นฆ่า หรือ monster ฆ่าเรานะครับ บอทของตัวนี้เนี่ยเมื่อเราตายแล้วตื่นขึ้นมา มันยังทำงานต่อได้นะครับ พยายามโจมตี monster ต่อได้นะครับ แต่บอทหนังสือนะครับ เมื่อตายนะครับ หรือถูกผู้เล่นฆ่านะครับ บอทหนังสือก็จะหยุดทำงานนะครับ ตัวเราก็จะอยู่หน้าวาร์ปนะครับ ก็จะหมดเวลาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วจุดเด่นอีกตัวหนึ่งของบอทตัวนี้ก็คือนะครับ เราไม่เล่นนะครับ เราไม่ on บอทจะหยุดทำงาน เวลาไม่ถูกนับนะครับ ดังนั้นบางคน วันหนึ่งเล่นสัก 10 ชั่วโมงนะครับ ก็ใช้แค่ 10 ชั่วโมงนะครับ ส่วนบอทหนังสือนะครับ ซื้อมา 10 ชั่วโมง เล่น 2 ชั่วโมง พอครบ 10 ชั่วโมง หนังสือก็หายอยู่ดีนะครับ ส่วนบอทตัวนี้ซื้อมากี่ชั่วโมงนะครับ เล่นเท่าไหร่ เวลานับตามจริง ไม่มีหมดอายุ ไม่มีกำหนดวันนะครับ จะต้องเล่นหมดภายใน 15 วัน 10 วันไม่ต้องนะครับ ตอนนี้เราก็เปิดรับนะครับ เปิดรับ ให้ผู้เล่นส่วนใหญ่นะครับที่สนใจนะครับ ร่วมสนับสนุนนะครับ ตอนนี้ก็เพียงคนละ 50 บาทนะครับ ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับ 50 บาทนะครับ 50 ชั่วโมงนะครับ 50 บาท 50 ชั่วโมง เรียกได้ว่าถูกมากๆนะครับกำหนดขั้นต่ำไว้นะครับ เป็นโปรโมชั่นที่เอามาทดสอบในเวอร์ชั่น 2.0 นี้นะครับ ใช้ไม่หมดนะครับ คิดว่าน่าใช้ไม่หมดอยู่แล้วนะครับ 50 ชั่วโมง สามารถเก็บไว้นะครับ ใช้กับเวอร์ชั่นต่อไปได้นะครับ ตอนนี้รับจำกัดนะครับที่ 20 ผู้ทดสอบนะครับสำหรับคนที่ทดสอบเวอร์ชันแรก ผมยังให้โควต้านะครับ ยังให้โควต้าอยู่นะครับ อันนี้ขอเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ 20 คน คนละ 50 บาทนะครับ เราจะทำการ add item code เข้าไปนะครับ 50 ชั่วโมง อย่าลืมนะครับว่าใช้เท่าไหร่ ใช้ตามจริงไม่มีวันหมดสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ใครมีคำถามอะไรนะครับ สามารถที่จะติดตามในเพจของเราได้ แล้วก็สามารถที่จะสอบถามปัญหาการใช้งานนะครับ มายังที่เพจได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ